กินซูกัส
สามีฉันแอบเล่นหูเล่นตากับเธอใช่ไหม
คุณเห็นด้วยเหรอคะ
ฮ่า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  สีม่วง
แล้วสรุปคุณเป็นภรรยาของท่านประธานใช่ไหม
แล้วปาไม่ซื้อสีเขียวมาด้วยอ่ะ
ใช่ ฉันสังเกต
ไม่อร่อย
มันจะกินอ่ะ
ผู้หญิงคนไหนที่มีอะไรกับสามีจัดการหมดทุกคน
ตู้ จับไปด้วย
พรุ่งนี้เจอกันนะครับคนสวย
เปิดแล้วก็ดู
ค่ะ มาเดือนน่าจะมาแล้วอ่ะไว้เจอกันพรุ่งนี้ก็ได้
โอเคงั้นผมไปก่อนนะ
นี่คือ
วันนี้กลับกับผมนะ
หนังสั้นที่เราดู
ได้สิคะ
เพื่อนเธอคนล่าสุดฉันก็จัดการ
แกะกันดีกว่า ก็ดูอันนี้ไปด้วย อ้าวมองไม่เห็น
จัดการเหรอ
เสร็จยัง
ยัง
ไปโทรกับโทรหาป๊าป๊าก่อน
ยังไงอ่ะฉันไม่เข้าใจ
ช่างมันเถอะ อย่ารู้เลย ที่ฉันมาให้เห็น เพราะฉันจะมาชื่นชมเธอที่ไม่ยุ่งกับแฟนชาวบ้าน ทั้งที่เธอเองก็ไม่มีแฟน แต่เธอบอกกันว่าเธอไม่โสด
ใช่ค่ะ ทำไมคุณถึงรู้ ที่ฉันพูดอ่ะ เพื่อไม่ให้เขามายุ่งกับฉัน
ทำไมล่ะ ไม่ชอบเหรอ มีแต่ผู้หญิงอยากจะได้เขา เขารวยนะ ไม่โสดหรอก
ฉันรู้ว่าเขารวย แต่ฉันไม่ได้ชอบเขา และฉันก็ไม่อยากได้เงินเขาด้วย อีกอย่างเรื่องที่เขาทำมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร ถ้าเกิดวันไหนฉันเลี่ยงไม่ได้ ฉันก็เลือกที่จะไม่ทำงานที่นี่ต่อ
เธอเป็นคนซื่อสัตย์จริงนะ
นี่โอ๊ย
ทำงานที่นี่ต่อ แล้วจะไม่มีใครทำอะไรเธอได้
โอ๊ย ไอ้ซูกัสแกะเลย
ทำอะไรอยู่อ่ะทำไมไม่ออกไปกินข้าวสักที
อ๋อ ฉันคุยกับ
คุยกับใครนะ
ไปไหนแล้วอ่ะ ฉันยังไม่ได้ถามชื่อเขาเลยอ่ะ รู้แค่ว่าเขาเป็นเมียของท่านประธาน เขาสวยมากเลยนะพวกเธอ
ฮะ ว่าไงนะ
เอาเลย
แกคุยกับใคร
ทำไมกันเลยเอาโทรศัพท์ใช่ไหมหรอก
ใช่คนนี้ไหม
เป็นไปไม่ได้อ่ะ คุณน้อยหน่าจับได้ว่าท่านประธานไปคบชู้กับพนักงาน
คุณทำอะไรอ่ะ นี่ ยังไม่เลิกติดต่อนางนั่นอีกเหรอ
จบแล้ว
คุณเข้าใจผิดแล้วมันไม่